คนมีปัญญา ถ้าเกิดว่าทำงานแล้วจะทำอย่างคนมีปัญญาอย่างคนมีเขาเรียกว่ามีไหวพริบมีปฏิภาณ ส่วนคนไม่มีปัญญาได้แต่ขยันอย่างเดียวนั้น เขาเรียกว่าไม่รู้ทีรู้ห่าง เรียกว่ามีความคิดไม่รอบคอบมีนิสัยมุทะลุ ก็จะทำงานแบบเขาเรียกว่ามุทะลุขาดความรอบคอบ มองไม่รอบด้านทำอะไรถ้าเกิดว่ามองไม่รอบด้าน จะได้ดีส่วนหนึ่งแต่จะไม่ได้ดีอีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นการที่ให้คนทำงานใหญ่นั้นจึงต้องอาศัยคนมีสติปัญญาและไม่ว่ามีความรู้ มีความเรียบรอบด้านไม่กระทบตนไม่กระทบคนอื่น การที่คนเรานั้นทำอะไรเขาเรียกว่าเอามันเข้าว่าเอาอารมณ์เข้าว่าขาดเหตุขาดผล ดังนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้นเขาเรียกว่าเดือดร้อนใจในภายหลังการที่เราขาดความรอบคอบ ขนองปากขนองกายทำด้วยความมุทะลุดุดันด้วยขาดโยนิโสมนสิการก็จะทำให้เรานั้นเขาเรียกว่าเห็นผิดเป็นชอบ ซึ่งการที่มองไม่รอบด้านนั้นอาจจะถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้ถูก โดยส่วนมากการที่เราพิจารณาอย่างนี้สิ่งต่างๆ จึงบอกว่าคนเรานั้นควรดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาสติปัญญาเนี้ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง